สวัสดีครับ ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนในที่นี้คงจะคุ้นเคยกับประโยคที่ว่าประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา แต่ว่าพัฒนากันแบบไหนล่ะครับ เพราะว่าผมได้ยินประโยคนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว จนถึงทุกวันนี้ก็ยังพัฒนากันอยู่เลย เรามีรัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เรามีตึกสูงผุดขึ้นเต็มทั่วกรุงเทพไปหมดเลยทุกท่านก็สามารถเห็นได้ แต่ทำไมอะครับ ในขณะที่ความเจริญมันเข้าถึงเราขนาดนี้ ยังมีพี่น้องอีกหลายล้านคนที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในสลัม ยังคงต้องต่อสู้กับความฝันที่ว่าสักวันจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ยังคงต้องต่อสู้กับความด้อยโอกาส ทั้งๆที่ปัญหาเหล่านี้มันไม่ควรจะมีในประเทศเราแล้วด้วยซ้ำครับ หรือว่าจริงๆแล้วคำว่าพัฒนามันเป็นแค่เปลือกครับ หรือว่าจริงๆแล้วประเทศเรากำลังหยุดเดินครับ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้ วันนี้ไม่ใช่เพราะว่าผมเก่งกว่าใคร หรือว่าอยากได้ตำแหน่งอะไร แต่ผมอยากจะช่วยเหลือประชาชนครับ ช่วยเหลือประชาชนจากช่องว่างที่มันกว้างขึ้นทุกวัน ช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาส ช่วยเหลือครอบครัวที่ต้องล้มเพราะค่าครองชีพที่มันสูงขึ้น และปัญหาหนี้สินที่ติดตามเป็นเงา มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าวันนี้เราเลิกแต่งตัวให้ปัญหา เลิกอ้าง และหันมาพัฒนากันจริง ๆ ผมว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราควรจะเอาเปลือกปลอมๆนี้ออกไปครับ ผมชื่อเซฟนะครับ วันนี้ขอโอกาสให้พรรครักชาติและเซฟได้ Save Thailand ด้วยครับ ขอบคุณครับ